สวัสดีครับ ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุด วันนี้มาแนะนำการขายโจ๊กนี่ครับเป็นธุรกิจที่น่าทำตอนเช้ายามเช้า
ขอบคุณมากค่ะ
ขายถุงหนึ่งก็สามสิบสามสิบห้าโจ๊กใส่ไข่ถุงเท่าไหร่ครับ
สามห้าค่ะ
อืมนานแล้วนะไม่ได้มาขายนะ
นานมากเลยค่ะ
นี่แม่ค้าโจ๊กครับเต็มหม้อหมดทุกวัน
หนีไปเที่ยวมา
เดี๋ยวเที่ยวอเมริกา
เที่ยวบ้านเราแล้วเลย
<laughs> เนี่ยเที่ยวแล้ว
กลับมาขายรอบนี้ของแพงมากเลย
เนี่ยครับ อ่า
ขึ้นทุกสิ่งอย่างอกไก่ขึ้นหมูบาช่ออะไรขึ้นหมดเลย
ครับ
เออเอา
เอาพออยู่ได้
พออยู่ได้
อ่า
ขึ้นก็ขายต่อไป
อืม
เป็นหน้าที่
เยี่ยม
เยี่ยมมาก
นะ
ขายกันต่อไป
หมดทุกวันเต็มหม้อ
อ่าหมดทุกวัน
อืมหม้อใหญ่ๆครับ
ขายไปแจกไปด้วยหมดไวมากเลย
อืมอืม เอาสองถุงครับ
ได้ค่ะ หมดไปกับแจก
อ่า
ว่าไงไปรุ่นเหมือนเดิมโอ้ไม่เจอกันนานมาก
อ่า นี่เครื่องปรุง
รอดอเราแอบเห็นนะวันวันประชุมผู้ปกครอง
เตรียมยอดเลยครับนะครับ
แอบเห็นแอบเห็น
ไข่เค็มไข่เค็มฟองเท่าไหร่ครับ
ทำงานขายของ ไข่เค็มเอ่อสิบบาทค่ะ
สิบบาทไข่ลวก
ไข่ลวก
อืม ราคาไข่โจ๊ก
ไข่เค็มใส่โจ๊กก็จะเพิ่มสิบห้าถ้าเป็นไข่ลวกก็เพิ่มสิบบาท
อื ม
มีหมูเด้งมี
หมูเด้ง
อกไก่ฉีก
เลือกได้
เลือกได้ใส่ได้ทั้งสอง แล้วแต่
อยู่แถวอยู่กรุงเทพเขาบอกว่าไม่มีตัวทอดตัวอย่างเงี้ย
อ๋อ
บ้านเรามีครับ
อยู่ในเมืองก็จะมีแบบเครื่องในอะไรเงี้ยบ้านเราก็โอ้หนูก็ไม่กล้า
อืม ยอดยอด อ่าเยี่ยม
ไม่เสี่ยง ค่ะ
จ้า
ไอ้ถ้วยนะลูกเนาะ
วันนี้ไม่ได้ขาย
ยูทูบช่องอะไรคะเนี่ยเราไปกดติดตาม
อ่าสร้างรายได้ไม่สิ้นสุด
อ๋อ
เดี๋ยวลงให้ดู
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ อืม ยอดยอด